โอเค สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ EP ที่ 5 นะครับ EP นี้ ชื่อ EP พี่หนูลืมทาลิป <laughs> สนุกดีนะ <laughs> วันนี้ไปถ่ายงานมา งานขาวดำ ก็มีทริคเล็กน้อยอยากมาเล่าให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ฟังกันนะครับ วันนี้ไปถ่าย ภาพ งาน แล้วก็มีเจ้าภาพเดินมาทัก พี่หนูลืมทาลิปเนี่ย โอเคเดี๋ยวพาไปดูภาพนะ ภาพที่ถ่ายมา ปึ๊บโอเคนี่ภาพเนี่ย โอเคน้องคนเนี้ยบอกลืมทาลิป ปากซีด ก็เลยเดี๋ยวจะพามาทาลิปใน Photoshop ทำไวๆนะ ทำง่ายๆไวๆไม่อย่าไปซีเรียสเยอะนะครับ ปกติผมจะใช้คีย์ลัดนี่นะครับเนี่ยนะจำเลยนะแถวเนี้ยจะเร็วจะใช้เยอะจะใช้เยอะนะฮะ เข้าไปที่ Camera Raw นะฮะขึ้นไป Camera Raw โอเคแล้วก็ซูมไปที่น้องคนนี้นะฮะ โอเค เห็นไหมปากแกซีดๆนะแล้วเราสังเกตที่ปากอย่างเดียวนะฮะที่อย่างอื่นที่อันอื่นไม่ต้องไปดูอะไรนะ แล้วเราก็มา Color Mixer เนี่ยนะ Saturation เลือกที่สีแดงนะแล้วก็ดันไปสุดเลยเห็นไหมฮะปากมันจะเข้มขึ้น ปากมันจะเข้มขึ้นแต่มันจะเข้มทุกส่วนนะเข้มทุกคนเดี๋ยวเราไป masking แล้วก็เอาเฉพาะปากสีแดงแค่นั้น โอเคแล้วเรากดโอเคไป พอกดโอเคไปปุ๊บทั้งภาพที่เป็นสีแดงมันจะ อิ่มสีหมดเลย ซึ่งเราไม่ต้องการเราต้องการแค่ปากน้องคนนี้ที่ต้องการนะเราก็ กด Option ค้างไว้นะฮะแล้วก็กดตรงนี้นะครับกากบาทที่มีรูนะ Add Layer Mask นะครับปึ้งไป มันจะเป็นสีดำอย่างนี้นะครับเนี่ยตรงนี้นะ แล้วเราก็ระบายสีขาว นี่นะครับ ฟูไป100 opacity 100ก็ได้นะฮะ ระบายสีขาวไปที่ริมฝีปากของน้องเขานะครับ นี่นะฮะสีแดงก็มาครับเข้มขึ้นนะครับ ปื๊ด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  ทาลิปให้เรียบร้อยนะครับ ดูนะครับ ปึ๊บ before after before after ดูไปที่น้องคนเดียวนะ ก่อนทาหลังทานะครับโอเค ภาพรวมอย่างเงี้ย เดี๋ยวปั๊บก็ส่งงาน ได้ เนี่ย แค่เนี้ย ที่อยากจะเล่าให้ฟัง แต่ ที่จะมาเล่า ให้ฟังไม่ได้จะมาบอกว่าให้ทำ แล้วมันโอ้โหอัศจรรย์ทำได้ยังไงอะพี่อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ที่วันนี้ตั้งใจทำ EP นี้เพื่อ เพื่อมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนี่คือหมายว่า เรื่องความละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยถ้าเป็นช่างภาพต้องใส่ใจนะครับห้ามผ่านเลยนะฮะน้องเขาอุตส่าห์มาทัก ก็ต้อง เก็บไปแล้วกลับไปทำนะฮะ ถ้าไม่ทำมันก็มือถือถ่ายก็น่าจะพอๆกัน <laughs> ฝากไว้นะครับเล็กๆน้อยๆสำคัญนะครับ แล้วก็มีอะไรเดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟังฮะเจอกัน EP หน้านะครับสวัสดีครับ